สวัสดีครับผมเจอเจอกันในวันจันทร์ที่ สิบหก สิงหานี้ครับผม ทุกท่านก็รอคอยกันไม่ใช่เสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันนะครับผม วันนี้ก็คือวัน รู้สึกว่า จด ชาวไทยทุกคนจดจ่อว่า มันไม่รู้จะหาที่พึ่งอะไร นะครับ ผมจะให้วันนี้ก็คือให้สองดวงดาวคือเป็นตัวหลักนะครับผม เป็นตัวหลักเลยนะครับ แล้วที่เหลือคุณก็ไปจับคู่กันนะครับจับคู่กันเองนะครับผม เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับผมอ่ะโอเคครับ ผมจะเขียนไว้นะครับผมตัวหลักก็คือดวงดาวดวงแรกเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวให้ดูนะครับนี่ครับ สองตัวนี้นะครับ ครับผม สองตัวนี้นะครับ นะครับผม นะครับ เราไปจับคู่กันดูนะครับผม เดี๋ยวเขียนให้ มีดาวพุธนะครับกับดาวดาวศุกร์นะครับสองตัวนี้นะครับ แล้วลองเอาอีกตัวนึงที่ท่านจะชื่นชอบก็ได้แล้วแต่ท่านถนัด ท่านรู้สึกชื่นชอบเลยแทรกเข้ามาอาจจะจับสามตัวนะครับลองสลับกันดูอันนี้คือเด่นนะครับส่วนมากที่ผมให้เนี่ยส่วนมากถ้าไม่เข้าสองตัวก็จะเข้าหนึ่งตัว จะเข้าหนึ่งตัวอย่างน้อยหนึ่งตัว แต่ท่านรู้สึกว่าเออมีมีเลขในใจมีตัวเลขในใจอยู่ตัวหนึ่งก็ เราเอาตัวเลขของผมเลือกไปตัวหนึ่งลองไปใส่สลับกันดูแล้วก็หนึ่งที่ผมจะให้มาที่สามตัวนะครับ สองหกสี่หกสี่แปดสี่หกแปดแปดสองสองสี่หกสองหกนะครับ ท่านใดสนใจมีลิงก์ไลน์กลุ่มมีการวางตัวเลขแบบนี้ทุกวัน นะครับ ทุกวันนะครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดทั้งสิ้นนะครับ แอดไลน์ส่วนตัวมาครับ ศูนย์หกสองหกสองเก้าเจ็ดสี่ห้าหนึ่งนะครับย้ำลองเอาไปเสี่ยงทายเสี่ยงโชคกันดูนะครับ วันนี้ก็ขอ อวยพรให้ทุกท่านจงประสบโชคดีเฮงๆรวยๆกันทุกคนในวันที่สิบหกสิงหานี้นะครับผม สวัสดีครับผม